เรื่องคุณไสยมนต์ดำนั้น ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันมีมาช้านาน คู่กับแถบภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งประกอบไปด้วยประเทศไทย พม่า ลาว เวียดนาม กัมพูชา และบางส่วนของประเทศมาเลเซีย ซึ่งในแต่ละประเทศก็จะมีวิชาที่แตกต่างกันออกไป แต่ก็ถือรวมกันว่าคือวิชาไสยศาสตร์ ใกล้ๆกับป่าช้า ได้มีกระท่อมหลังหนึ่งตั้งอยู่โดดเดี่ยว ห่างไกลจากบ้านเรือนผู้คน ภายในกระท่อมหลังนั้น ได้มีจอมขมังเวทผู้เรืองฤทธิ์พำนับอยู่ นั่นก็คืออาจารย์ดำ อาจารย์ดำถือได้ว่าเป็นจอมขมังเวทตัวพ่อเลยก็ว่าได้ เพราะเวทมนต์คุณไสยต่างๆของมันล้วนเข้มขลัง พวกวัยรุ่นวัยคึกคะนองในหมู่บ้านต่างมักไปขอสักยันต์กับอาจารย์ดำ พอสักเสร็จ อาจารย์ดำก็จะลองของกันให้ดูจะๆ โดยเอามีดโกนคมกริบกรีดไปที่กลางหลัง แต่ก็ไม่ระคายผิว สร้างความศรัทธาให้กับเราผู้มาเยือนยิ่งนัก บางคนถูกผัวทิ้งเมียทิ้ง ก็มักจะไปขอให้อาจารย์ดำทำพิธีให้ผัวหรือเมียตัวเองกลับมา หรือบางรายไปแอบรักแอบชอบหญิงสาว แต่เธอไม่เล่นด้วย ก็ได้มาขอน้ำมันพรายจากอาจารย์ดำนี่แหละ เอาไปทำคุณไสยใส่ แล้วของที่อาจารย์ดำแกทำเนี่ย ก็เป็นที่เลื่องลือเลยว่า แกได้ยากมาก ตอนนี้อาจารย์ดำเองก็แก่มากแล้ว แต่ก็หมดห่วงเรื่องสืบทอดสำนัก เพราะแกก็ยังมีลูกศิษย์ผู้สืบทอดวิชาของแกอยู่อีกหนึ่งคน นั่นก็คือเจ้าคงเวท เคยมีคนมาขอเรียนวิชากับแกหลายราย ส่วนมากก็เป็นอาจารย์จากสำนักต่างๆ ที่ได้ยินชื่อเสียงและศรัทธาในวิชาอาคม บางก็เป็นพระก็มี ที่มาขอเรียนวิชากับแก แต่อาจารย์ดำไม่ค่อยจะสอนใคร เพราะก่อนที่แกจะรับลูกศิษย์นั้น แกจะต้องดูดวงของคนคนนั้นด้วย ว่าเป็นดวงที่สามารถเรียนวิชาไสยเวทมนต์ดำได้หรือไม่ แล้วดวงดวงนั้นก็ต้องเข้ากับแกได้ด้วยเหมือนกัน จึงทำให้ผู้ที่มาขอเรียนวิชานั้น ต่างก็ต้องก้มหน้าเสียใจจากไป ก็เห็นจะมีแต่คงเวทนั่นแหละ ที่มีดวงทั้งไสยเวทมนต์ดำ แล้วที่สำคัญก็ยังเข้ากับแกได้อีกด้วย แกจึงรับมาเป็นศิษย์รัก และถ่ายทอดวิชาทุกอย่างให้กับคงเวท กลิ่นธูปควันเทียนพัดโชยมากระทบกับจมูกของคงเวท ซึ่งเป็นปกติเหมือนกับทุกวัน เพราะสำนักของอาจารย์ดำนั้น ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ จะต้องเซ่นสังเวยครูบาอาจารย์ และบรรดาวิญญาณโหงพรายทั้งหลายในทุกวัน และเครื่องเซ่นสังเวยนั้น ส่วนมากก็จะเอาเป็นอาหารดิบๆ เช่นลาบเนื้อดิบหรือลาบเลือด ห่อด้วยใบตอง บรรดาเหล้าขาวเหล้าแดงนั้นก็ไม่เคยขาด เพราะถ้าปล่อยให้พวกโหงพรายมันหิวแล้วก็ ตัวคนบูชานั่นแหละ จะกลายเป็นอาหารของมันแทน คงเวทเจ้าได้เรียนวิชากับข้ามาก็นานโขแล้ว ถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องออกไปลองวิชาของข้าดู นี่ถือเป็นบททดสอบสุดท้ายของเจ้า ในคืนเดือนดับวันพรุ่งนี้ ให้เจ้าไปที่ป่าช้าหลังหมู่บ้าน แล้วไปสะกดผีอีเปรี้ยว เอามาเป็นผีพรายรับใช้ให้ข้า จึงจะถือว่า เจ้าสำเร็จวิชาโดยสมบูรณ์ รับทราบครับอาจารย์ ไอตัวผมก็รอวิชาอยู่ด้วย คันไม้คันมือไม่หยุด ในที่สุด ก็ได้ลองของกันสักที แต่เอ็งก็อย่าประมาทไปนะ แม้เอ็งจะเก่งกาจร่ำเรียนมานานแค่ไหน แต่กับสถานการณ์จริงนั้น มันต่างออกไปมาก ครับอาจารย์ คงเวทตบปากรับคำอาจารย์ และเตรียมตัวเก็บข้าวของต่างๆที่จะใช้ในพิธีสะกดวิญญาณ ผีอีเปรี้ยวในวันพรุ่งนี้ แล้วคืนเดือนดับที่รอคอยก็มาถึง คงเวทได้เดินทางมาถึงป่าช้า ที่มีผีอีเปรี้ยวถูกฝังเอาไว้ สำหรับผีอีเปรี้ยวนั้น มันเป็นผีตายโหง ซึ่งตั้งแต่โบราณมาแล้วที่เชื่อกันว่า ถ้าใครได้ตายโหง หรือตายผิดจากธรรมชาติ บรรดาญาติๆก็จะต้องเอาฝังเอาไว้อย่างน้อย1 ปี ก่อนที่จะขุดศพขึ้นมา เพื่อทำพิธีเผาศพอีกครั้ง แต่สำหรับศพของอีเปรี้ยวนั้น กลับไม่เหมือนกับกรณีอื่นๆเพราะหลังจากที่มันตายไปแล้ว ก็ได้มีหมอผีที่รู้ข่าว แล้วก็มาทำพิธีกับศพของมัน เพื่อเอาน้ำมันพรายบ้าง เอาเส้นผมของมันบ้าง หรือกระทั่งเอาเสื้อผ้าของมัน กลับไปทำพิธีกรรมตามแต่วิชาของแต่ละสำนัก แต่ว่าลายแล้วลายเล่า ก็ต้องเป็นอันยกเลิกพิธีไป เพราะความดุและความเฮี้ยนของมันนั้น เกินกว่าวิชาที่ร่ำเรียนมาจะปราบได้ เสียงนกแสกร้อง วนกับเสียงหมาหอนมาไกลๆไล่ยาวไปเป็นทอดๆสร้างบรรยากาศอันน่าสะพรึง ให้กับค่ำคืนนี้ แต่บรรยากาศแบบนี้แหละ ที่เหมาะจะทำคุณไสยมนต์ดำยิ่งนัก คงเวทคิดในใจ ไม่พูดพร่ำทำเพลง คงเวทก็เอาของที่เตรียมเอาไว้ ออกมาทำพิธีในลำดับแรก มันจะต้องกางเขตอาคม เป็นเสาสี่ต้น แล้วล้อมรอบด้วยสายสิญจน์ ที่ทำมาจากด้ายจูงศพ โดยขณะที่โยงนั้น ก็จะต้องท่องคาถากำกับเอาไว้ ตามที่ได้ร่ำเรียนมาจากอาจารย์ดำ พิธีตรงนี้สำคัญมาก เพราะมันจะช่วยปกป้องคุ้มครอง อาถรรพ์ต่างๆไม่ให้กล้ำกายเข้ามา ถึงตัวของผู้ทำพิธีได้ ส่วนด้านหน้าก็จะมีเทียนอาคม กับธูปปลุกเสกปักเอาไว้ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำมนต์ที่อาจารย์ดำได้ปลุกเสกมาแล้วเป็นอย่างดี ทำให้วันนี้ คงเวทค่อนข้างมั่นใจว่า พิธีจะต้องสำเร็จ หลังจากจบพิธีการ คงเวทก็ได้ไล่คาถา เพื่ออัญเชิญผีอีเปรี้ยวออกมา ตามคำสั่งของอาจารย์ดำ พอท่องมนต์จบ คงเวทก็ได้ดึงมีดหมอออกมา ปักลงไปกลางดิน ตรงบริเวณด้านหน้าของตนนั่นเอง พอมีดหมอเล่มนั้นแทรกลงไปในผิวดิน ของพื้นป่าช้า ท้องฟ้าก็มืดคลึ้มผิดแผลกแปลกไป ทันใดนั้น ก็มีเสียงกรีดร้องแหบแหลมแปลกหูดังขึ้นมา แล้วก็มีร่างร่างหนึ่งค่อยๆผุดขึ้นมาจากดิน มันเป็นร่างที่ไร้วิญญาณ เนื้อตัวเปรอะเปื้อนดิน น้ำเลือดน้ำเหลืองไหลเยิ้ม กลิ่นศพเน่าลอยคละคลุ้ง และนี่ก็คือ ผีอีเปรี้ยวนั่นเอง หลังจากที่ผีอีเปรี้ยวลุกขึ้นมา ก็ได้หันควับมามองคงเวท ด้วยดวงตากลวงโบ ไร้ลูกในตา จนแทบจะเหลือแต่หัวกะโหลก แถมยังมีหนอนขึ้นยุบยับ ดูน่าขนลุก ในขณะที่มันขยับปาก เพื่อที่จะพูดนั้นหนอนหลายตัวก็หล่นร่วงออกมา จากปากของมัน
พวกมึงรบกวนกูกันไม่เลิก โดนกูหักคอไปก็หลายรายแล้ว ส่วนมึง จะเป็นรายต่อไป
พูดจบ ผีอีเปรี้ยวก็ได้ยื่นมือเข้าไป หาคงเวทเพื่อจะหักคอ เมื่อคงเวทเห็นดังนั้น ก็ตื่นเต้นเล็กน้อย แต่กลับปราศจากความกลัว พร้อมกับรอดูว่าผีอีเปรี้ยวเนี่ยจะมีฤทธิ์สักแค่ไหน แต่พอมือของอีเปรี้ยว โดนเข้ากับเขตอาคม ของคงเวท ก็ต้องกระเด็นกลับมา มันมีสีหน้าไม่เชื่อ เพราะมันก็เห็นหมอผีหลายรายแล้วที่ทำแบบนี้เหมือนกัน แต่ก็ไม่สามารถกันฤทธิ์ของมันได้ <laughs> เฮี้ยนนักหรือมึงอีเปี้ยว เป็นยังไงล่ะ ที่โดนนี่ยังเล็กน้อย ต่อไปมึงต้องเจอนี่ คงเวทล้วงมือเข้าไปในย่าม หยิบข้าวสารเสกขึ้นมาหนึ่งกำมือ แล้วบรรจงท่องคาถา อนันตปาชเยอปติเทเทนาอปาชยาอปติเทเทกือ จากนั้น คงเวทก็เอาข้าวสารเสกหนึ่งกำมือนั้น ปาไปที่ผีอีเปรี้ยว
โอ้ย เจ็บปวดเหลือเกิน ข้ายอมแล้ว
ผีพายอีเปรี้ยวร้องลั่นแต่คงเวทก็ยังไม่หยุด ได้หยิบหวายอาคมขึ้นมา กระหน่ำตีไปที่ผีพรายอีเปรี้ยวแบบไม่ยั้ง นี่ มึงโดนแบบนี้ ยอมกูง่ายไป กูยังไม่ทันได้ใช้วิชาทั้งหมดเลย ผีอีเปรี้ยวร้องโอดโอยทุรนทุรายหนักขึ้น
โอ้ยพ่อหมอ ได้โปรดปล่อยข้าไปเถอะ ให้ข้าได้อยู่อย่างสงบในภพภูมิของข้าเถอะนะ
ผีพรายอีเปี้ยวร้องอ้อนวอนคงเวท แต่คงเวทก็ไม่สนใจ พร้อมกับยิ้มออกมาอย่างชั่วร้าย ล้วงมือเข้าไปในย่าม หยิบของสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมา เอาละมึงเห็นหม้อนี่ไหม มึงเอาดวงจิตของมึง ลงไปในนี้แล้วเข้า คงเวทได้หยิบหม้อดินใบหนึ่งขึ้นมา ด้านข้างของหม้อดินนั้นมีอักขระเลขยันต์จานอยู่เต็มไปหมด แล้วมันก็เอาวางไว้ด้านหน้าของตน พร้อมกับบังคับให้ผีอีเปลี้ยว ลงไปในหม้อดินใบนั้น ในขณะที่ผีอีเปลี้ยว กำลังจะเอาดวงจิตลงหม้อดินไป จู่ๆหม้อดินใบนั้นก็แตก คงเวทเห็นดังนั้น ก็ตกใจเพราะว่า หม้อใบนี้ อาจารย์ดำเป็นคนอัดวิชาลงไป ปกติไม่น่าจะมีผีตนใด หรือแม้แต่ผู้วิเศษ ก็ไม่สามารถทำลายหม้อดินใบนี้ได้ ใครมาลองดีกับกูวะ ออกมาเดี๋ยวนี้ คงเวทตะโกนขึ้นมาด้วยความโมโห ก่อนที่จะมีร่างร่างหนึ่งค่อยๆเดินเข้ามาช้าๆอย่างสำรวม อาตมาเองโยม ขอโยมปล่อยวิญญาณดวงนี้ไปได้ไหม อาตมาขอบิณฑบาตเถอะนะ ให้ปล่อยผีอีเปรี้ยวไปน่ะเหรอ คงไม่ได้หรอกละมังท่าน ผีที่ตายวันเสาร์เผาวันอังคาร และที่สำคัญ ต้องตายโหงเท่านั้น หาได้ยากยิ่ง แต่ก็เอาเถอะ ในเมื่อท่านขอมา ข้าคงเวทก็จะให้ แต่ต้องขอทดสอบวิชา ของท่านหน่อยแล้วกันนะ ถ้าข้าชนะ ท่านก็จงหลีกไปตามทางของท่าน แต่ถ้าข้าแพ้ ซึ่งคงไม่มีทาง ข้าก็จะปล่อยมันไป คงเวทพูดท้าทายพระธุดงค์รูปนั้นไป เพราะมั่นใจมากว่า วิชาของตนนั้นเข้มขลังนัก บวกกับตัวเองกำลังร้อนวิชา ยิ่งมาเจอถูกยามหน้าด้วยแล้ว ตัวเองก็ยิ่งหัวร้อน พูดจบ คงเวทก็ได้ดึงมีดหมอที่ปักเอาไว้บนดินนั้นขึ้นมา แล้วบริกรรมคาถาอยู่สักพัก จากนั้นก็ปามีดหมอ พุ่งเข้าไปหาพระธุดงค์รูปนั้น เสียงมีดแหวกอากาศดังเป็นทางยาว ฟังดูน่าเกรงขาม แต่พอมีดหมอเข้าไปใกล้พระธุดงค์ กลับค่อยๆกลายเป็นเศษใบไม้แห้ง ล่วงหล่นลงไปต่อหน้าต่อตา คงเวทเห็นแบบนั้น ก็ถึงกับนิ่งอึ้งไปทีเดียว เพราะตั้งแต่เริ่มเรียนวิชามา ก็ไม่เคยเห็นใครแสดงฤทธิ์ได้แบบนี้ แต่คงเวท ก็ไม่ละความพยายาม ได้ล้วงมือเข้าไปในย่าม หยิบหุ่นพยนต์ขึ้นมาสองตน ซึ่งวัตถุดิบที่เอามาสร้างทำเป็นหุ่นพยนต์นั้น ก็ไม่ใช่ของธรรมดา ต้องเป็นของต้องอาถรรพ์ ตามตำรับตำราเท่านั้น โดยได้เอาไม้แย่ศพ มาฝนเหลาให้เป็นเส้น แล้วเอามาลงอักขระมหายันตรา จากนั้นก็เอามาร้อยเรียงกัน ถักทอขึ้นมา กลายเป็นหุ่นพยนต์รูปคน จบโดยเอาด้ายมัตราสัง มาพันรอบตัวหุ่น แล้วเสกจนกว่าหุ่นตัวนั้นจะสามารถขยับได้ จึงจะถือว่าสำเร็จ แล้วคงเวทก็ปาหุ่นพยนต์ทั้งสองตนนั้น ลงไปที่พื้นด้านหน้าของพระธุดงค์ หุ่นทั้งสองตนก็ค่อยๆกลายร่างเป็นคนหนุ่มร่างกายกำยำ ลักษณะเหมือนกับนักรบโบราณไม่ใส่เสื้อ แต่นุ่งโจงกระเบนสีแดง และในมือ ก็ยังมีอาวุธคือมีดดาบและหอกแหลม พลายดำพลายแดงลูกพ่อ จัดให้พ่อทั้งสองดอก เอาให้หนีเตลิดกลับวัดไปเลย พลายดำพยักหน้ารับคำ พร้อมถือมีดดาบ วิ่งกระโจนเข้าไป หาพระธุดงค์รูปนั้น เหมือนกับทหารหาญ ที่กำลังถือมีดเข้าไปตะลุยฟันข้าศึก ส่วนพายแดงเองนั้นก็ได้วิ่งถือหอกแซงหน้าพายดำขึ้นไป พร้อมกับพุ่งหอกออกไปด้วยมืออันแข็งแรง เสียงหอกบดอัดกับอากาศดังหวีดแหลม ควงสว่านเป็นเส้นตรง พุ่งไปหาพระธุดงค์รูปนั้น พระท่านเห็นดังนั้น ก็ยกมือขึ้นมา ในท่าของปางห้ามญาติ บรรยากาศรอบๆด้าน เหมือนจะเคลื่อนที่ช้าลง แล้วก็มีแสงรัศมี เปล่งออกมาจากตัว ของพระธุดงค์รูปนั้น เป็นแสงสีทองเหลืองรอง พองอำไพ ดูแล้วศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก เมื่อหอกของพลายแดงได้สัมผัสกับรัศมีที่เปล่งออกมานั้น หอกก็ค่อยๆเคลื่อนที่ช้าลง จนเหมือนกับหยุดอยู่กลางอากาศ แล้วก็ค่อยๆสลายไป กลายเป็นไอน้ำ ไล่ไปตั้งแต่ปลายหอก จนไปถึงด้ามหอก ระเหยขึ้นไปบนฟ้า พลายดำเห็นว่า อาวุธไม่สามารถ ทำอันตรายซึ่งหน้าได้ ดังนั้น มันจึงมุดลงดินไป แล้วไปโผล่ด้านหลังของพระธุดงค์ พร้อมกับเงื้อดาบขึ้น แล้วฟันไปที่คอ เสียงฟันดังกระหึ่ม ดาบเล่มใหญ่แวววาว พุ่งเข้าไปหาจุดหมายปลายทาง คือต้นคอของพระธุดงค์ แต่ก็เป็นเช่นเดียวกันกับหอกของพลายแดง คือเมื่อสัมผัสกับรัศมีของท่าน ดาบก็กลายเป็นไอน้ำ ลอยไปบนฟ้าเฉกเช่นเดียวกัน เมื่อพลายดำและพลายแดงสิ้นท่า ร่างของมัน ก็ต้องสลายกลายเป็นไอน้ำ ตามอาวุธของมันไป คงเวทเห็นดังนั้นก็ถึงกับนิ่งอึ้งทำอะไรไม่ถูก ทั้งวิชาที่ตนได้ร่ำเรียนมา และของดีที่ตนมีอยู่นั้นกลับไม่สามารถทำอันตรายอะไรกับพระธุดงค์รูปนั้นได้เลย ความมั่นใจของมันเมื่อก่อนที่มีเกินร้อย บัดนี้แทบไม่เหลือแล้ว มันทรุดเข่าลงกับพื้นก้มหน้ายอมรับความพ่ายแพ้ จากนั้น พระธุดงค์ก็กล่าวขึ้นมาว่า ทุกสรรพชีวิต ล้วนรักในชีวิตของตน ไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม การที่โยมตั้งใจเบียดเบียนชีวิตพวกเขาเหล่านั้น ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ความพลัดพราก อันจะเป็นการจองเวรวนเวียนหาที่สิ้นสุดไม่ได้เลย โดยพื้นฐานแล้วโยมมีพลังจิตอันแข็งกล้า หากได้บวชเรียนขัดเกลาจิตใจ โยมก็จะได้วิชาที่เรียกว่าวิชาดับทุกข์ อันถือว่าเป็นที่สุดของสรรพวิชาทั้งมวลอย่างแท้จริง พระธุดงค์ได้เทศนาสั่งสอนคงเวทในเรื่องของกรรม ที่เกิดจากการกระทำ รวมถึงผลที่จะต้องได้รับ อย่างมิอาจหลีกเลี่ยง จากการกระทำกรรมนั้น จนกระทั่งคงเวท ซาบซึ้งในรสพระธรรม และขอกราบพระธุดงค์รูปนั้น เป็นครูบาอาจารย์ แล้วก็ออกเดินทางเพื่อไปค้นหาสัจธรรมต่อไป กลับมาที่บ้านของอาจารย์ดำ ที่กำลังเพ่งจิตดู การเคลื่อนไหวของคงเวทในทุกย่างก้าว ผ่านขันน้ำมนต์ใบใหญ่ของสำนัก จึงได้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง ในตอนนี้ ใบหน้าของมัน แสดงออกถึงความโกรธแค้นเคือง แล้วก็พูดว่า
เป็นพระไม่อยู่ส่วนพระมาแย่งลูกศิษย์กู แบบนี้มันท้าทายกันชัดๆส่วนไอ้คงเวทนั่นก็เนรคุณครูบาอาจารย์ ถ้ามึงไม่ได้เป็นศิษย์กู มึงก็ต้องไม่ได้เป็นศิษย์ของใครเช่นเดียวกัน
อาจารย์ดำพูดด้วยความแค้น แล้วก็มีเลือดไหลออกมาจากด้านข้างมุมปาก แต่เลือดนั้นกลับเป็นสีดำ เพราะมันเป็นเลือดต้องสาปของหุ่นพยนต์สองตนนั้น ที่อาจารย์ดำได้สร้างขึ้นมา กลับกลายเป็นคุณไสยตีกลับ แล้วก็ย้อนกลับมา คืนสู่เจ้าของของมันนั่นเอง ขอผู้ฟังทุกท่านนะครับ ได้โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานหลอนราตรี ด้วยนะครับ